ถ่ายนาทีนะแม่จะนอน ลมกำลังวอยวอย เช้าๆ มันยังง่วงอยู่ ปั๊บจะนอนถ่ายดีๆ นะคะ โอ้ย โอ้ย ไอกวักไอแคก ไอกระดกเล็ก ลูกก็ง่วง แม่ก็ไอ ขอเฝ้าพระอินทร์แป๊บนึงนะแม่นะ ขอเฝ้าพระอินทร์ก่อน ยายง่วง ภารกิจของยายตอนเช้าคือ นอน ยายมีหน้าที่ไปเฝ้าพระอินทร์ ขอนอนแป๊บนะคะ แม่จะทำอะไรก็ทำไป แต่ยายขอนอนก่อน พักผ่อนนอนหลับนะลูก บ๊ายบาย